กลุ่มที่ 22 เบิ้ลล่างนะคะ เราก็จะเห็นได้ว่า อัตตะไปลงมรณะนะคะ อัตตะมรณะ สุภะก็จะเป็นหินะ เนี่ยค่ะ นะคะ จะเป็นตัวเดียวกัน แล้วก็ธนังก็เป็นกัมมะนะ ธนังก็เป็นกัมมะ เบิ้ลล่างค่ะ ปิตาก็เป็นลาภะนะ ปิตา ปิตาลาภะนะคะ แล้วก็มาตาพยายะ อันเนี้ยเบิ้ลล่างนะคะ มาตาก็มาพยายะนะคะ อันนี้ภพชนภพทั้งกลุ่มก็เบิ้ลล่างหมดเลยค่ะนะคะ ทุกดวงเบิ้ลล่างหมดเลย แล้วเราก็ดูง่ายนะคะ ดูง่ายทั้งกลุ่มอะค่ะ เพราะเลขมันซ้ำกัน เลขซ้ำกันก็ดูไม่ยากนะคะ เลขนี้ก็ภพชนภพก็จะเป็นเช่นนี้หมดเลยนะคะ อัตตมรณะ หินะ สุภะ อัตตมรณะก็แปลว่าป่วย เป็นคนมีโรคประจำตัวนะคะ ดวงนี้ก็จะเป็นโรคประสาทนะ เป็นโรคประสาท อยู่บนฐานดี ฐานราชาโชคนะคะ ก็ฐานดี แล้วก็ศุกร์เป็นหินะ พฤหัสทุกคนศุกร์เสีย แล้วก็อยู่บนฐานจักรพรรดินะคะ ก็เรียกว่าเสียไม่เสีย แต่ว่าก็อกหักแหละนะคะ อกหักแต่เลือกไม่ได้ เขาให้อยู่ก็อยู่ เขาให้ไปก็ไป เสาร์เป็นธนังกัมมะนะคะ ก็ดี ทำงานดี มีงานทำ งานดีๆ ปิตาลาภะก็พูดถึงแต่เรื่องเงินเงินทองทองนั่นแหละ มาตาพยายะแม่ก็บ่นว่าจู้จี้ แม่ก็ขี้โลกนะคะ โภคาทาสีทาสาบริวารมาทำงานให้ก็เพราะหวังผลประโยชน์ ไม่มีผลประโยชน์ไม่มีใครช่วย ไม่มีใครรับจ้างมาทำงานให้ แล้วมัชฌิมาก็เป็นทาสีทาสาก็สามารถที่จะเอาบริวารมาเป็นคู่ได้นะคะ มัชฌิมาก็แก่กว่า ทาสีทาสาก็อ่อนกว่านะคะ อันนี้คือภพชนภพทั้ง7ดวงก็จะเป็นอย่างนี้หมด แล้วก็ไอตัว ดาวจรกระทบฐาน นะคะ ดาวจรกระทบฐานก็จะเหมือนกันหมดทุกดวง นะคะ ดาวจรกระทบฐาน5ฐาน11นะคะ ทุกดวงก็จะเป็น5ฐาน11นะคะ ก็ความรู้มากกว่า1สาขาปริญญามากกว่า1ใบ แล้วก็สุข14ก็เป็นคนที่มีเงินมีความสุข นะคะ ก็ เรียกว่า เป็นคนที่ ชนะในเรื่องการเงินความรักดาวศุกร์ นะคะ ศุกร์14ก็แต่งตัวสวยหล่อและแต่งตัวเป็น แล้วก็7 17ที่ทะเลาะไม่เลิก3วัน3คืนทะเลาะอยู่นั่นแหละ แล้วอาทิตย์ฐานอาทิตย์ก็ยึดติดตัวกูของกูติด อันนี้ติดพ่อนะคะนะติดเงินชอบเงินงกอ่ะ ตนุ ลาภะนี่งกตนุปิตาก็รักกันกับพ่อพูดเหมือนกัน มาตาเป็นฐานเกตแม่ก็เหมือนกับเจ้าแม่แหละ นะคะ เจ้าแม่บนว่าไม่เกรงใจใคร แล้วก็โภคาเป็นฐานราหูก็ ชอบเล่นการพนันขันต่อ นะคะ ก็ถูก เขาเรียกครอบครองปรปักษ์ มีปัญหา กับที่ข้างเคียง นะ ชอบเอาที่ไปค้ำประกันไปจำนองจำนำ มัชฌิมา ทาสีทาสา อยู่บนฐาน15ก็ชอบทำอาหารชอบชิม นะคะชอบชิม เราก็มาดูดาวอาทิตย์ นะคะดาวอาทิตย์ เนี่ยดาวอาทิตย์ตัวเนี้ยตนุเนี่ย นะคะ ไป ชน กับ ปิตา นะพูดแล้วก็ไม่บรรยะบรรยังเลยเอา สว่างโล่เลยเรียกว่าเอาให้เคลียร์ไปเลยไม่คลุมเครือเลย นะคะแต่ว่าจันเนี่ยดีเพราะนั้นนะพ่อเนี่ย ก็เป็นคน พูดแบบ ไม่อ้อมค้อมอะแต่แม่เนี่ย ค่อนข้างเป็นผู้หญิง นะคะ นอกจากบทว่าจู้จี้แล้วเงินยังไม่พอใช้อีกกระดุมพระพยายะแปลว่า มีเรื่องจำเป็นต้องใช้จ่ายตลอด นะเจ้าชะตาก็ ไม่มีเงินศุกร์ก็เสียจันทร์ก็เสียไม่มีเงินค่ะ นะกระดุมพระพยายะนี่แปลว่า เงินหมดหมดเงินตลอด แล้วก็ พันธุ นะคะพันธุ เป็นดาวพุธก็ปฏิเสธใครไม่เป็น พันธุทาสีทาสามัชฌิมาอะไรพวกเนี้ย ก็ใจก็คิดถึงแต่เพศตรงกันข้าม นะดาวพฤหัสเป็นปุตตะรักลูกมากแล้วก็ลูกก็ แบบไม่ได้อยู่ด้วยปุตตะมรณะมีลูกยากแล้วลูกก็ไม่อยู่ด้วย นะคะ ลูกก็มีความรู้เยอะ นะเหมือนเจ้าชะตาแหละ อริเป็นดาวศุกร์เพราะนั้นศุกร์เสียมากอริหินะเนี่ยอยากจะรักอีกสักครั้งกี่ครั้งกี่ครั้งก็พังหมดแหละ นะคะเพราะตัวเองเป็นคน ปาก เป็นดาวอาทิตย์ดวงนะคะคือดาวเนี่ยจะเคลื่อนไปแต่ภพชนภพจะเหมือนกัน นะคะเพราะนั้นเวลาเราดูรวมเนี่ยเราก็จะดูภพชนภพกับดาวจรกระทบฐาน นะคน มี จันทร์ฐานเกตเนี่ยก็จะมีเหมือนสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาผู้หญิงเนี่ย แล้ว3ฐาน12นี่ก็การพนัน นะคะ4ฐาน15ก็เที่ยว เนี่ยอันนี้คือตัวพื้นดวง นะคะเวลาเราดูพื้นดวงเราจะดูอย่างนี้ แล้วทีนี้เราก็จะข้ามไปว่า ดวงเนี้ย ดาวอะไรดีที่สุด นะพอคุณเห็นนะ ดาวอันดับหนึ่งในดวงเนี่ยก็คือ ศุกร์ นะคะ ดาวศุกร์เนี่ยอันดับหนึ่งถ้าชนเสีย2ต่อนะ แต่ว่า ตัวที่ดีก็คือเป็นศุกร์จักรพรรดินะคะ เป็นศุกร์14อย่างไรก็ไม่อับจนเป็นสุภะ เรียกว่าเครดิตดี นะคะเป็นสุภะเครดิตดีมีคนเชื่อ แต่เจ้าชะตาไม่เคยรักษาเครดิต นะรับปากแล้วก็ทำไม่ได้นะ แล้วก็เป็นคน เหมือนจอมวางแผนนะพฤหัสเสียพุธดีเนี่ย วางแผนก็ล่อนปิ้นป้อนไปเรื่อย นะคะเพราะพฤหัสเสียนี่ไม่เคร่งศีลธรรม นะดาวพฤหัสก็อยู่บนฐานราชาโชคเพราะได้ความรู้เยอะ มีความรู้ นะคะ ก็ ดาวบุญเนี่ยฐานดี นะคะแล้วก็ ดาว บุญอีกตัวหนึ่งก็ฐานเกต นะคะเวลาฐานเกตกับฐานราชาโชคชนเสียก็ลดเหลือปานกลางส่วน14นี่ชนเสียก็ไม่เสียค่ะ14 16 18 19ชนเสียไม่เสียความดีของดาวก็ยังเหมือนเดิม ไอ้ดาวที่เน่าที่สุดในดวงเนี่ยก็คืออังคารฐานราหู นะคะมันติดการพนัน ชอบการพนันขันต่อ นะคะก็ตัวที่เสียที่สุด แล้วก็ดาวพุธเนี่ยดีเป็นพุธฐานจันทร์ดีปานกลางค่ะไม่ดีเยอะ เพราะฉะนั้นดวงนี้ทั้งดวง ไม่มีดาวเด่นจริงๆไม่ชนเสียก็ฐานเลว ฐานดีก็ชนเสีย เพราะนั้นไม่เด่นเลยเขาจะทำอาชีพอะไรดีในดวงเนี่ยรับราชการดีค่ะ เพราะว่าอาทิตย์ฐานอาทิตย์เนี่ย รับแล้วก็อยู่นานเลยปีตาตนุลาภะ อาทิตย์ฐานอาทิตย์แล้วก็มหาอุบาทนังเนี่ยอยู่นานเลยค่ะไม่ต้องห่วงเลยนะคะอยู่ได้ค่ะถึงแม้จะไม่มีอะไรเด่นมากนักแต่ว่าอยู่ได้